คนขึ้นหนาตึ๊บเลยเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน เบิ่งก่อนเห็นหุงบ่ เห็นชัดบ่วะ ย้ายมื้อนี้ย้ายมาอยู่หน้าบ้าน เปลี่ยนบรรยากาศ ก็ต้นนี้หยังเกาะ
ฮะ
ต้นหยังเกาะ
ไป
แต่ว่าเมื่อกี้นี่
ต้นหมูนี่ท่านได้คืนนะนะว่ามันหยังนี่
พระญาบ่
หมู
แม่เลามาถอนหญ้า เบิ่งหางบักขาว <laughs> สั่นแดกๆแดกๆในกล่องอยู่พุ่น อิหยังขาว มาหากินอิหยังล่ะแถวนี้ ว่าสิหาอิหยังมาขายอยู่ข้างหน้านี่ ว่าแม่เลาว่าย้านขาดทุนย้านบ่มีคนซื้อพี่น้องว่าจะ ใจน่ะคิดว่าจะเอาข้าวปุ้นลงข้าวปุ้นซาวมาขายหน้าบ้านแหมมันสิลองเบิ่งบ่จักตั้ง เนี่ยเฮ็ดเป็นอันมุงหญ้าคาไปจั่งซี้ให้คนมานั่งกินอยู่ร้านน่ะขายข้าวปุ้นซาวเพราะว่าแถวนี้บ่มีข้าวปุ้นซาวเลยพี่น้อง เบิ่งก็คือสิบ่ได้ <coughs> อันนี้ดอกอเมริกาคือบ่ได้กลับไปง่ายค่ะกลับก็สิ เหิงเติบเพราะว่าไอ้ใหม่เลาก็เครียดให้แม่เลาอยู่ <laughs> เครียดให้แม่อยู่พี่น้องเลาก็ เพราะว่าแม่เลา บ่อยากบ่ให้ไปอยู่ว่าซั้นเถาะบ่แม่นว่าบ่อยากให้ไปบ่ให้ไปอยู่นำเลยว่าซั้นเถาะ ก็ เลาก็บ่มีหม้องไปเนาะเลาก็มีแต่แม่ บ่ไปอยู่กับแม่ก็จักสิไปอยู่นำไผแม่นบ่ล่ะ ก็เลยว่าสิหาแนวมาขายว่าสิขายเนี่ยน่ะเดินตรงเนี่ย ข้าวปุ้นซาวใจข้อยน่ะอยากขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเพราะว่าแถวนี้บ่มีคนขายแต่ว่าบ้านหลังนั้นก็ขายเดะก๋วยเตี๋ยวบ้านหลังนั้นก็ขายบ้านหลังนั้นก็ขายแต่ว่าบ่แม่นก๋วยเตี๋ยว บ่แม่นว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเดะเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดา ถ้าว่าขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มันสิคือบ่ <laughs> หมู่เจ้าว่า ก็ย้านเขาว่าเนาะมันก็เป็นประเภทเส้นคือกันจั่งซี้นะ หรือว่าสิขายข้าวปุ้นซาวบ่วะ ไคกว่าอยู่ซื่อล่ะจ้ะ ไคกว่าอยู่ซื่อหรือว่ามันจะขาดทุนบ่มีคนมาซื้อว่าจักเนาะแม่เนาะ
โอ้ย แม่น
<laughs> แน่นอน <laughs> เลาบ่สนับสนุนพี่น้อง
อัน คันมึงลองเบิ่งขาย
ฮะ
อันนั้นน่ะ ข้าวราดแกงอันละ10 บาทนี่ลองเบิ่ง
โอ้มันสิได้ทุนบ่ล่ะคะอันจานละ10 บาท
เฮาก็เฮ็ดซ้ำ10 บาท แต่อยู่ในกรุงเทพเขายังขายเนาะ
ในกรุงเทพบ่ได้ขายเดะจานละ10 บาท จานละ 30ฮะ
ราดแกง ราดใส่ถ้วยถ้วยละ10ละ10นั่น
ผู้ใดสิมากินแนวนั้น
เด็กน้อยนักเรียน
โอ้ย เขาก็ขายอยู่เนาะอยู่ในโรงเรียนเนาะ
โรงเรียนเขาบ่ได้ขายเดะล่ะ
มันกินข้าวกับหยังซั้นเด็กน้อยนักเรียน
กินในเขาเวียนยามมื้อเช้ามาแม่นบ่ล่ะผู้ใดเขาบ่กินข้าวอยู่เรือนเขาก็มาซื้อกิน10 บาทก็อิ่มเลยล่ะบักอานี่ไปซื้อซุเช้าเลย
ซื้ออยู่ไส
เขามาขายนี่หน้าเรือนแม่อีปุ้ยเราก็เฮ็ดหน้าเรือนเรา
บ่ อั่นนักเรียนน่ะแหม อั่นตอนเที่ยงมันไปพากันไปกินข้าว
ตอนเที่ยงมันกินอยู่ในหั้นแต่ว่ายามเช้าจั่งซี้มันสิไปจั่งซี้มันสิไปโรงเรียน มันก็บะมาซื้อใส่ถุงไปกินโรงเรียนตั่วล่ะ ลองเบิ่งติล่ะจักตั้งเบิ่ง
จักตัง
มันสิบ่ได้ลงทุนหลายแบบว่าเราเฮ็ดอยู่เรือนเราเราก็ย่อใส่จานใส่หยังไปตั้งโต๊ะมุงน้ำอยู่หั้น
มันสิกินบ่ข้าวแนวนั้นเด็กส่วนมากเด็กน้อยมันสิบ่ค่อยมักกินข้าวเดะ
แต่ว่ากูเห็นเขาซื้อดีเดะล่ะ
เอาข้าวเหนียวหมูสิบ่ไคกว่าบ่ข้าวเหนียวหมูฝอยหมูหยังข้อยว่า กินง่าย เอาจั่งซั้นบ่
เรามีถ้วยต่างหากเดะล่ะแบบว่าเราซื้อถ้วยโฟมนะ ซื้อถ้วยโฟม
เออ
มาตักตักตักแล้วก็ใส่ถุงให้มันมันก็หิ้วเข้าไปกิน
ข้อยล่ะอยากขายข้าวเหนียวหมูฝอยเจ้าเคยเห็นบ่ ถามว่าจั่งซั้นให้นักเรียนน่ะ หมูฝอยน่ะข้าวเหนียวหมูฝอยข้าวเหนียวหมูหวานน่ะ อันนั้นแซ่บเดะ ข้อยขายอยู่กรุงเทพก็เฮ็ดห่อนำก็บ่ทันแต่กี้ อยู่ตลาดนัด
นี่ล่ะเฮ็ดลองเบิ่งทั้งสองอย่างเลยคันได้เฮ็ดอะ
ไปขายอยู่หน้าโรงเรียนพู้นบ่
นี่นะอยู่หน้าเรือนเราน่ะปลูกไว้หั้น
อั่นอาหารตามอาหาร อั่นข้าวราดแกงเฮ็ดอิหยังเฮ็ดบ่เป็นเว้ย
เราก็เฮ็ดอันนั้นเนาะข้าวอันผัดกะเพราแล้วก็แกงเขียวหวาน
โอ้สองอย่างเจ้าเฮ็ดเด้อ เจ้าเฮ็ดแซ่บ
ผัดกะเพราแกงเขียวหวานผัดกะเพราแกงเขียวหวาน
นี่พี่น้องบักพริก ผัดกะเพรากับแกงเขียวหวาน ตัวนี้บ่ขึ้นเลยผักชี เพราะว่ารดน้ำแล้วมันหนี เออลองเบิ่งก็ได้ว่าอยากขายไอ้ข้าวหมูหวานน่ะพี่น้อง แต่มันแพงกว่าดอเดะไปขายนักเรียนก็10 บาท10 บาทต้องข้าวก่ำจั่งซี้โอ๊ยเขาขายดีคือหยังนี่ เอาข้าวก่ำมาห่อ
ที่ หนึ่งคนมันนางบัวนอนมาขายทีแรกนั่นจนว่าได้กลับไปเอาข้าวอีกมื้อมันได้ขายดี
แต่กี้น่ะบ่
เออ
เอาคือเซาล่ะ
มันบ่ไกลเด้อยู่บ้านหนองบัวเพื่อมันสิขนมาเนาะ
เอาลองเบิ่งติล่ะ มื้อใดจะเริ่มขาย
ลางมื้อก็บ่ทัน ลางมื้อก็บ่ทันนักเรียนแม่นบ่ล่ะมันว่า
มื้ออื่น มื้ออื่นก็ไปซื้อของมาเตรียมไว้ติล่ะไปรับอีพีชน่ะ เมืองเดช
เดี๋ยวให้กูไปถามอีอยู่บ้านโขงมันเป็นหยังคือเซา
เออบ่แม่นขาดทุนบ่จัก
เออ
ว่าขาดทุนเถอะว่ะยากอีก
ที่นี่มันขายหน่อยอยู่กลัวอยู่บ้านหนองบัวมันก็เลยบ่ได้ขายดีปานใดช่วงหลังๆมา
อ๋อให้หน่อยบ่ก็10 บาทเนาะ10 บาทอะพี่น้องสิหลายส่ำใดเนาะหมู่เจ้าว่าบ่ให้หลายก็ขาดทุนเราของซุมื้อยังแพง
มันก็แพงแต่แนวกินน่ะแต่ว่าข้าวมันก็พอรุ่นอยู่นะนี่ ข้าวมันบ่แพง
เพราะว่าอยู่ข้างหน้ามันเป็นโรงเรียนพี่น้องอยู่ข้างหน้าอยู่หม้องที่ข้อยพาไปน่ะเดี๋ยวสิพาไป ถ่ายเบิ่งอยู่ดอกจักมื้อมันสิเป็นโรงเรียนเปิดฮอดม.3เด็กน้อยสิมาโรงเรียนจั่งซี้นะ แต่กี้ แม่ข้อยเลาก็ขายของอยู่หน้าโรงเรียนน่ะเจ้าขายจักเท่าใดปีเนาะแม่เนาะ ขายก๋วยเตี๋ยวขายตำบักหุ่งจั่งซี้อยู่หน้าโรงเรียน
ขายน้ำแข็งถุงขายเบิดนี่ล่ะ
น้ำแข็ง แต่กี้ขาย
ขายก่อนหมู่เลย
เออ <laughs> แต่กี้
บ้านเขามามันก็เลยใจออก เมื่อย
ขายอั่นตำบักหุ่งครกละบาทเนาะแต่กี้ <laughs> ตำบักหุ่งครกละบาทก๋วยเตี๋ยวถุงละบาทพี่น้องแต่กี้แต่คราวข้อยเป็นนักเรียนจั่งซี้แต่กี้นะ เวลาเด็กน้อยพักเที่ยงเขาเจ้าก็ออกมาซื้อขายลูกชิ้นเนาะ ขายลูกชิ้นขายก๋วยเตี๋ยวขายหลายอย่างอยู่สมัยแต่กี้
เดี๋ยวนี้คนขายอยู่โรงเรียนเขาขายตั้งแต่น้ำกับลูกชิ้น
ตอนใด
เดี๋ยวนี้
น้ำกับลูกชิ้น อ๋อ
เดี๋ยวนี้ทั้งสองร้านเลย
สมัยแต่กี้บาทหนึ่งพี่น้องบาทหนึ่งนี่โอ๊ยกินอิ่ม ตำบักหุ่งได้เต็มถุงก๋วยเตี๋ยวได้เต็มถุง ข้อยช่วยเลาขายเอาแฮ่งให้หลายก๋วยเตี๋ยวถุงบาทหนึ่งนี่จนว่ามัดถุงก็บ่ได้ เวลาหมู่มาซื้อหั้นนะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ดอกว่ามันสิเป็นตาขายอีกบ่มันก็เป็นตาขายแหละเนาะนักเรียนเปิดเทอมแล้วเนาะ5 บาท10 บาทไคกว่าอยู่ซื่อพี่น้อง ขายอยู่นี่เลาว่าย้านมันถ้าเราลงทุนหลายย้านมันขาดทุน แฮ่งสิหนักไปกว่าเก่า
ขายหลังเรียนแล้วต้องบ่ได้ย่างมาผีเด้นักเรียน
เออ เดี๋ยวไปลองเบิ่งลองเบิ่งก็ได้เนาะจักตั้งเนาะ ก็สิสั่ง
ลงทุนบ่หลายลงทุนซะก่อนจักพันจั่งใดไป
เออข้อยก็สิ
พอให้ซื้อโฟม จานหม้อก็พอมีอยู่ใส่แกงนะหม้อหุงข้าวเราก็มี
อืม ข้อยสิสั่งข้าวเหนียวหมูหวานหมูฝอยมาขายพร้อม ถ้ามันขายดีอันนี้ ไปไสเมือแล้วบ่ กินข้าวกับหยัง
มีหยังกินปูปลาซิวล่ะอยู่เหลือแต่บ้านเอาใส่ตู้เย็น
โอ้ยบ่แซ่บเว้ย
ขายรถตลาด
วันอาทิตย์เดะมื้อนี้
ตลาดบ่มา
เออ ตอนเช้าอากาศดีพี่น้อง ตอนเช้ากับตอนแลงนี่บ่ร้อนเดะ พอประมาณสิใกล้เที่ยงไปฮอดแลงฮอด5 โมงบัดว้ายร้อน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 คัก ฝนก็ตกก็ยามกลางคืน แม่เลาปั่นจักรยานมา เมื่อกำลังเมื่อแล้วสิพาย่างไปเบิ่ง เจ้าสิปั่นจักรยานจอดได้พุ่นพี่น้อง เราบ่อยากขี่ข้ามถนนมา แม่ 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 ส่องเบิ่งให้ข่อยแหน่เด้อ เขาขายอยู่บ่ แนมไปตั้งแต่ละศาลาก็เห็น เนื้อ เอิ้นบักขาวไปนำแน่นี่ ไปไสล่ะ โอ้ย เข้าฮ่มก่อนพี่น้อง ผิวสิเสีย <laughs> ยังดำอยู่ ดำแฮง บ่มีหยังดอก ผิวเป็นการเป็นการอยู่ ฮ้อนย้อนตากแดดนี่ล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ